سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله واتقوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องที่รักและเคารพ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาพร้อมกับการเป็นทางนำและการ เป็นผู้ที่ให้ความรู้เพื่อนำมนุษยชาติ เพื่อนำพวกเขาออกจากความมืดไปสู่แสงสว่าง อายะกุรอานในซูเราะห์อัลหะดีษอายะที่เก้าบอกว่าฮุวัลลซียุนัซซิลุอะลาอับดิฮิอายาติน บัยยินาติน ลิยุคริจกุมมินัซซุลุมาติอิลันนูร พระองค์คือผู้ทรงประทานโองการอันชัดแจ้งลงมาแก่ปวงบ่าวของพระองค์ เพื่อจะนำพวกเจ้าออกจากความมืดสู่แสงสว่าง จากอายะนี้นะครับเป็นคำถาม คำถามสำคัญที่เราต้องถามตัวเราเองว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นทางนำมาเป็นความรู้ให้กับพวกเราเนี่ย เราในฐานะผู้รับ เราต้องรับทางนำรับความรู้นั้นเนี่ย เรารับความรู้และทางนำนี้อย่างไร เราเป็นผู้รับประเภทใด ซึ่งในเรื่องนี้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ เปรียบเทียบไว้ อย่างน่าสนใจนะครับ ซึ่งหะดีษบทเนี่ยนะครับเป็นหะดีษที่ นักวิชาการหลายท่านได้อธิบายว่าอย่างลึกซึ้งว่า อย่างเช่นท่านอิหม่ามนะวะวีบอกว่าหะดีษเนี่ยท่านนบีได้เอ่อท่านนบีได้แสดงถึงความเมตตาของท่าน ที่ใช้อุปมาอันง่ายดายเพื่อให้คนได้เข้าใจ ในสิ่งที่เป็นทางนำและเป็นความรู้ที่ท่านนำมาส่งมอบให้กับประชาชาติ หะดีษที่บอกว่าหะดีษนี้รายงานโดยอิหม่ามบุคอรีนะครับ จากท่านอบูมูซาอัลอัชอารี มะซะลุมาบะอัซนีอัลลอฮุบิฮิมินัลฮุดาวัลอิลม์ กะมะซะลิฆอยซิน อัศาบะอัรฎอน อุปมาสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานแก่ฉัน ด้วยทางนำและความรู้นั้น เปรียบดังฝนที่ตกลงบนผืนดิน กะมะซะลิฆอยซินอัศาบะอัรฎอน ฟะกานะมินฮาฏออิฟะตุนฏอยยิบะตุน กบิละติลมาอะฟะตัมบะตะติลคะละวัลอุชบัลกะซีร อย่างแรกเลยก็คือบางส่วนของแผ่นดินนั้นเนี่ยเป็นดินดี ดินประเภทแรก เป็นดินดี ทำหน้าที่เก็บกักน้ำไว้ รับน้ำฝน ไว้ในตัวมันแล้วมันก็งอกเงยพืชและต้นหญ้าอย่างมากมาย นะครับนี่คือดินแรกนะครับตออิฟะตุนตอยยิบะตุนกอบีละติลมา ประเภทที่สอง วะกานะมินฮาอาจาดิบ วะกานะมินฮาอาจาดิบและบางส่วนของมันก็เป็นดินแข็ง อัมสกะติลมาอะ ฟะนะฟะอัลลอฮุบิฮันนาส ฟะชะริบูวะสะกาวะซะรอู นะครับเป็นดินแข็งที่เก็บกักน้ำไว้ อัลลอฮ์ทรงให้มนุษย์ทั่วไปได้รับประโยชน์จากน้ำนั้นที่ดินแข็งนั้นเก็บไว้ บรรดามนุษย์บรรดาสังสิงสารสัตว์ก็ได้ดื่ม ได้นำน้ำไปรดพืช และทำการเพาะปลูก วะอัซาบะฏออิฟะตุมินฮาอุครอ และประเภทที่สาม อินนามาฮิยะกีอาน ลาตัมซิกุมาอันวะลาตุมบิตุกะละอา และประเภทที่สามเนี่ยนะครับ ก็คือ ประเภทของ แผ่นดินที่ฝนตกลงบนพื้นดินของมันแล้วมันก็แห้งแล้งน้ำก็ไหลผ่านตัวมันไปโดยที่มันไม่ได้เก็บกักน้ำ แล้วมันก็ได้ไม่ไม่ได้ยังประโยชน์ใดๆให้กับพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะครับท่านนบีบอกว่า فذلك مثل من فقه فقه في دين الله ونفعه بما بعثني الله به فعلم وعلم ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به ดังนั้นนี่คืออุปมาของผู้ที่เข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์ และได้รับประโยชน์จากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานแก่ฉัน แล้วเขาได้เรียนรู้และสอนผู้อื่น อุปมาของผู้ที่ไม่สนใจและไม่ยอมรับทางนำของอัลลอฮ์ที่ฉันถูกส่งมาพร้อมกับมัน หะดีษบทนี้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบเทียบบรรดาผู้คนก็หมายถึงพวกเราเนี่ยแหละครับ ว่าเมื่อ ความรู้และฮูดาทางนำถูกประทานลงมาผ่านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหมือนกับเป็นน้ำฝนเพราะนั้นการอุปมาอุปไมยความรู้และทางนำเหมือนน้ำฝนเนี่ยมันเหมือนกันตรงที่ว่าน้ำฝนนั้นมันให้ชีวิตกับร่างกาย ความรู้และฮูดาและทางนำนั้นให้ชีวิตกับจิตวิญญาณ การที่มนุษย์ มีประเภททั้งสามประเภทนะครับมีประเภทดินร่วน ที่โอบอุ้มน้ำไว้ แล้วก็ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆงอกเงยจากตัวมัน บรรดาผู้คนและสิงสาราสัตว์ก็มาใช้ประโยชน์จากพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มันงอกเงยออกมาจาก ดินร่วนนั้น ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มดินเหนียวดินแข็งครับ น้ำไม่พึไม่ไม่ซึมผ่านตัวมันตัวมันเก็บกับน้ำได้ มันสามารถเป็นบ่อน้ำ ให้สิงสาราสัตว์ให้มนุษย์มาใช้ประโยชน์จากน้ำนั้น เอาน้ำไปใช้ดื่มกินตักน้ำไปรดต้นไม้ แต่ตัวมันไม่ได้ซึมซับดินไม่ได้ซึมซับน้ำไว้ในตัวมันมันแค่เก็บกักน้ำไว้มันเป็นดินแข็ง ส่วนดินทรายนะครับก็คือดินที่เมื่อฝนตกลงมาน้ำก็ผ่านตัวมันไปโดยที่มันเองมันก็ไม่ได้ประโยชน์จากน้ำนั้น และผู้คนสิงสาราสัตว์ก็ไม่ได้ประโยชน์จากตัวมันเพราะมันไม่ได้เก็บกับน้ำไว้ให้พวกเขา พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้เปรียบเทียบไว้ นะครับท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีบอกว่าความรู้นั้นเปรียบเสมือนน้ำฝนเพราะทั้งสองอย่างเป็นสิ่งที่ให้ชีวิตน้ำให้ชีวิตกับร่างกายส่วนความรู้ให้ชีวิตกับจิตวิญญาณ เราในฐานะของคนที่รับน้ำ รับความรู้รับฮูดาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราลองมาพิจารณาตัวเรากันเองดูนะครับว่าเราน่ะเป็นคนกลุ่มไหนเราเป็นดินประเภทไหนในการรับทางนำจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นพี่น้องครับ คำว่า ฟากุฮะหรือว่าฟากุฮะที่มีความหมายลึกซึ้งว่าเป็นความรู้นะครับมันไม่ได้หมายถึงความรู้อย่างเดียวแต่มันหมายถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง นะครับเพราะอัลฟิกนะคือความเข้าใจนะครับในหะดีษไม่ใช่คำว่าฟากุฮะใช้ความว่าความเข้าใจนะครับไม่ได้เรื่องความรู้อย่างเดียว ลักษณะของคนที่เป็นดินร่วนในปัจจุบันนะครับลองหาข้อมูลดูว่าเออเราเป็นคนประเภทนั้นหรือเปล่า คือคนที่มีความตั้งใจในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แสวงหาความรู้ด้วยความมุ่งมั่น เข้าร่วมการเรียนการสอนต่างๆที่มีจัดขึ้น เปิดดูสื่อเปิดดูหนังสือต่างๆฟังบรรยายต่างๆที่ตัวเองสามารถจะฟังได้สามารถจะ สามารถที่จะสะสมความรู้นั้นได้นั่นคือคนที่เป็นดินร่วน แล้วนอกจากนั้นเมื่อเขาได้ความรู้แล้วมันก็ไม่ได้จบที่ตัวเขาอย่างเดียว เขานำความรู้นั้นไปปฏิบัติเขาเป็นนักเป็นนักเรียนรู้และเป็นนักปฏิบัติ พวกเขาไม่ได้แค่รู้ว่าต้องละหมาดห้าเวลาต้องละหมาดตรงเวลา แต่พวกเขาปฏิบัติมันอย่างเคร่งครัดพวกเขาไม่ได้เรียนรู้ว่าต้องละหมาดตะฮัจญุดแต่พวกเขาละหมาดตะฮัจญุดอย่างเคร่งครัด พวกเขาไม่ได้เรียนรู้ว่าการโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่เขาเป็นคนที่มีสัจจะวาจาโดยที่ไม่ เอาตัวเข้าไปอยู่กับการโกหก นะครับนั่นคือคนที่เป็นดินร่วนนะครับคนที่สอนแล้วก็เชิญชวนผู้อื่นพวกเขาเผยแพร่ความรู้แก่ครอบครัวกับชุมชนกับเพื่อนฝูงนะครับที่เขารู้จักท่านอานัสบินมาลิกบอกว่า จงแสวงหาความรู้แม้ว่ามันจะไกลไปถึงเมืองจีนก็ตามดังนั้นการแสวงหาความรู้เป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้นำมาซึ่งการปฏิบัติและนำไปบอกต่อผู้คนนั่นคือประเภทของดินร่วนครับ ประเภทที่สองคืออาจาดิบดินเหนียวครับ ลองดูนะครับว่าเราเป็นประเภทนั้นหรือเปล่า ดินดินอาจาดิบคือดินแข็งที่มันไม่งอกงามไม่มีต้นไม้งอกงาม แต่มันมีความสามารถในการเก็บกับน้ำหมายถึงใครครับหมายถึงคนที่มีความจำดีมีความรู้ดีเป็นคนที่มีมีเป็นคนที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้คนได้ แต่ตัวเขาขาดการปฏิบัติอย่างจริงจัง นะครับเขาสามารถมีเก็บความรู้ไว้ที่ตัวเขาเหมือนดินดินเหนียวที่เก็บกักน้ำได้เขาสามารถส่งต่อ ความรู้ให้ผู้อื่นได้ แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้ปฏิบัติสักเท่าไหร่หรืออาจจะไม่เข้าใจลึกซึ้ง นะครับเขาเป็นนักเผยแพร่ แต่เขาไม่ใช่นักปฏิบัติ หรือขาดการปฏิบัติอย่างจริงจัง นะครับท่านอานัสบินมาลิกบอกว่าความรู้ ที่ไม่ใช่ การรู้มาก แต่เป็นแสงสว่างที่อัลลอฮ์ทรงใส่ไว้ในหัวใจนะครับรู้มากมันไม่มีประโยชน์อะไรครับแต่รู้มากความรู้นั่นคือแสงสว่างให้ความรู้นั้นเป็นแสงสว่าง ลักษณะของคนที่เป็นประเภทดินเหนียวนะครับก็คือเป็นนักเผยแพร่แต่ละเลยการปฏิบัติเราก็ลองทบทวนตัวเราว่าเออเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ส่วนประเภทที่สามนะครับคือตีอาน เป็นดินที่อยู่ตามพื้นที่ราบที่ น้ำไหลผ่าน ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆในการเก็บกับน้ำไม่มีใครสามารถใช้ประโยชน์ใดๆจากตัวเขาได้ เป็นคนประเภทที่เพิกเฉยต่อการเรียนรู้ ติดความบันเทิงนะยึดติดกับความคิดเดิมๆและมีอคติกับการเรียนรู้มีอคติกับการเรียนการสอน มีอคติกับนักวิชาการประเภทแบบนี้คือประเภทที่ เป็นดินทรายและเขาก็ไม่ได้ยังประโยชน์อะไรกับตัวเขาและกับผู้อื่นเลย ดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ การที่นบีเปรียบเทียบมนุษย์เป็นสามประเภทนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนประเภทดินเหนียวกับดินทรายมันจะเป็นคนที่ หมดขวัง หาประโยชน์อะไรไม่ได้หรือเป็นคนผิดนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ นบีเตือนว่า คุณอาจจะไม่ได้ผิดอะไรมากมายเพราะว่าคุณก็ยังยังลุ่มหลงยังไม่ได้รับทางนำที่ดี แต่คุณอยู่ในภาวะที่มันใช้การไม่ได้ ถ้าหากว่าใครทำการเกษตรจะรู้ดีว่าถ้าดินร่วนมันใช้การได้ แต่ถ้าหากว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นดินเหนียวเป็นดินทรายทำยังไงที่จะให้มันใช้การได้ มันก็ต้องมีการ พัฒนามีการปรับปรุงดินนั้นเพื่อให้ใช้การได้ ดังนั้นคนที่เป็นดินร่วนอัลฮัมดุลิลละห์ขอให้ทุกคนทุกคนนั้นเป็นคนที่อยู่เป็นลักษณะของของเป็นดินร่วนแต่ถ้าหากว่าเราตัวเราลูกหลานเราคนในการดูแลของเรา ยังเป็นดินเหนียวยังเป็นดินทราย ก็เป็นหน้าที่ของเราเป็นอามานะห์ของเรา ที่จะพัฒนาปรับปรุงพวกเขา ให้ฟื้นคืนมาจากการเป็นดินเหนียวการเป็นดินทราย ให้มีลักษณะของดินร่วนที่มันใช้การได้ ดังนั้นคนที่มีลักษณะของ ดินนะที่ต้องรับการพัฒนาเนี่ยนะครับก็ให้ให้เขาเปิดใจ ให้เขาได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของศาสนา โดยที่คนที่เป็นดินร่วนนั้นก็ทำงานทำงานกับเขา แบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆให้การ เหมือนกับที่เราพยายามที่จะปรับปรุงดิน นะครับเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงดินดินทรายดินเหนียวให้มันใช้การได้ในทันใดแต่เราสามารถใช้เวลากับมัน ค่อยๆสอนค่อยๆบอกเป็นเป็น step เป็น step ให้เขาเปิดใจให้เขาได้เห็นถึงผลกระทบในการที่เขาไม่ศึกษา ให้เขาได้เห็นว่าเออเขามีความรู้เขามีความสามารถทำยังไงจะให้ความรู้ความสามารถของเขานั้นเนี่ยนอกจากมันจะยังประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้วเนี่ยให้มัน เป็นตัวอย่างให้เขาได้เป็นตัวอย่างกับผู้คนให้ได้ด้วยนั่นก็คือสิ่งที่ เรากำลังพูดถึง ดังนั้นวันนี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นดินร่วน จะดีเลิศประเสริฐศรีแล้วคนที่เป็นดินเหนียวดินทรายจะเป็นคนที่ใช้การไม่ได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ใช่ครับแต่กำลังจะบอกว่าคนดินร่วนดินเหนียวดินทรายคือคนที่อยู่ร่วมกันในสังคม แล้วบางทีภาวะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกับเราตลอดไปบางทีบางวันเราก็เป็นดินร่วนบางวันเราก็เป็นดินเหนียวครับ เพราะอะไรก็ตามที่มันถูกใจเราเราก็รับ เราก็เป็นดินร่วนณณวินาทีนั้นหรือณมัสอะละห์นั้น แล้วพอมัสอะละห์อื่นที่ไม่ถูกใจเราก็เป็นดินทรายเป็นดินเหนียวบางครั้งก็มีเหมือนกัน แต่นั้นทำยังไงที่จะให้เรานั้นเป็นดินร่วนทุกๆสถานะ เป็นดินร่วนในทุกๆมัสอะละห์เป็นคนที่ยอมรับ หลักการ โดยที่ไม่เอาความรู้สึกความคิดหรืออารมณ์นัฟซูของตัวเองมาเป็นที่ตั้ง และให้เขาได้เห็นถึง ผลกระทบถ้าหากว่าเขายังปล่อยให้คนในสังคมของเขา สมาชิกของเขา ลูกหลานของเขาเป็นดินเหนียวเป็นดินทราย ดินเหนียวนี่ยังพอยังพอได้นะครับเพราะอย่างน้อยเขาก็มีความรู้ที่เรายังพอที่จะ empower เขาเนี่ยให้เขาได้ทำเอาความรู้เขามาใช้ประโยชน์ แต่ถ้าลูกหลานเราเป็นดินทรายแหละครับไม่สนใจอะไรเลย ไม่สนใจใดๆไม่สนใจเรียนรู้อะไรนะครับเราจะเราจะแก้ไขเขายังไงเราจะดึงเขากลับมาหาความเป็นดินร่วนได้อย่างไรนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นโจทย์ของพวกเรา ดังนั้นหน้าที่ของคนที่เป็นดินร่วน คือการ แก้ไขปรับปรุง ดินเหนียวดินทราย ที่มีอยู่ในการปกครอง ทำยังไงที่จะให้ลูกของเราที่เขาเป็นดินทรายให้เขาได้หันมาสนใจอิสลาม ทำยังไงที่จะให้คนในในองค์กรของเราในชุมชนของเราที่เขาเป็นคนมีความรู้ ให้ประโยชน์กับคนได้แต่ตัวเองจะไม่ปฏิบัติทำยังไงให้เขาหันมาปฏิบัตินั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นโจทย์ที่เราอ่ะจะต้องใคร่ครวญจากหะดีษบทนี้นะครับ และพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ หากเราเป็นดินร่วนที่ดี ที่รับความรู้เข้าใจปฏิบัติและเผยแพร่ ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ที่เราเนี่ยต้องรักษาสภาพนี้ไว้และพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น แต่หากว่าเราเป็นดินเหนียวแล้วครับที่รับความรู้ และเผยแพร่แต่ยังขาดการปฏิบัติอย่างจริงจังเราควรลดช่องว่างระหว่างความรู้และการปฏิบัติด้วยการให้มันมีทั้งความรู้และการปฏิบัติ แล้วถ้าหากเราเป็นดินทรายที่ไม่สนใจความรู้หรือไม่ยอมรับเราก็สร้างให้เขาได้เกิดการเปิดใจแล้วเริ่มต้นเดินก้าวเข้ามาในการแสวงหาความรู้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าผู้ใดเดินบนเส้นทางเพื่อแสวงหาความรู้ อัลลอฮ์จะทรงทำให้ได้ง่ายดายสำหรับเขาซึ่งเส้นทางสู่สวรรค์ พี่น้องครับ บทเรียนจากหะดีษบทนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือความรู้เนี่ยมันต้องมาพร้อมความรับผิดชอบ ความรู้ต้องมาพร้อมความรับผิดชอบยิ่งเรารู้มาก เรายิ่งมีความรับผิดชอบมากในวันกิยามะห์เราจะถูกสอบสวนเกี่ยวกับความรู้นั้นว่าเราปฏิบัติหรือเปล่า หรือเราแค่อุ้มอุ้มความรู้ไว้เหมือนกับดินเหนียวที่มันอุ้มน้ำหรือเราได้บอกกล่าวกับผู้คนหรือเปล่าเราได้สอนคนอื่นหรือเปล่าได้นำความรู้ของเราไปให้คนอื่นหรือเปล่า ข้อสอง การปฏิบัติ การปฏิบัติมันจะนำไปสู่ความเข้าใจเพราะฉะนั้นเมื่อมีความรู้แล้วให้มาสู่การปฏิบัติ แล้วพอเราปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะเกิดความแตกฉานในการปฏิบัติแล้วเราก็จะเข้าสู่ความเข้าใจในการฟาคูฮะฟิดดีนปฏิบัติตามความรู้จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นดังนั้นทันทีที่เราได้รับความรู้สิ่งที่เราก็ทำก็คือเอามาปฏิบัติ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราเพิ่มเติมความเข้าใจในความรู้ที่เราปฏิบัตินั้น นะครับวัตตักุลลอฮะวะยุอัลลิมุกุมุลลอฮ์ แล้วเมื่อเรายำเกรงอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะค่อยๆสอนเราให้เราได้ พอเรามีความรู้เอามาปฏิบัติแล้วเกิดความเข้าใจความเข้าใจจะไม่เกิดหากว่าเรายังไม่ปฏิบัติ ประการที่สามคือการเผยแพร่ความรู้เป็นหน้าที่ดังนั้นผู้ที่รับความรู้มีหน้าที่ต้องเผยแพร่กับคนอื่น นะครับและสุดท้ายและข้อที่สี่นะครับเป้าหมายแท้จริงของความรู้คือการปฏิบัติความรู้ที่ไม่นำไปสู่การปฏิบัติ เป็นความรู้ที่ไม่สมบูรณ์เพราะนั้นจะไม่มีใครสามารถแอบอ้างว่าตัวเองเป็นคนที่รู้จริง ตราบใดที่เขาได้แต่รู้โดยที่เขาไม่ได้ปฏิบัติเพราะมันเป็นความรู้ที่ไม่สมบูรณ์หากว่ามันยังไม่ได้ปฏิบัติ สุดท้ายนะครับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเราจะเป็นดินประเภทใดเรามีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองเสมอถ้าเราเปิดใจ และเราก็ช่วยกันนะครับรับผิดชอบนะครับดินเหนียวดินทรายที่มีอยู่ในองค์กรของเราที่มีอยู่ในชุมชนของเรา ที่มีอยู่ในสังคมของเรานะครับขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราทุกคนนะครับ เป็นเสมือนดินร่วนที่ดี ที่รับความรู้แล้วนำไปปฏิบัติและสอนต่อผู้อื่นขอพระองค์ทรงประทานความเข้าใจ ในศาสนาแก่เราทรงให้เรามีความสามารถในการปฏิบัติตามความรู้ที่เรามีและทรงประทานความบารอกะห์ในความรู้ของเราอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมิกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.